ทางใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเฝ้าผ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็จักฝนสิตกบ่รู้นะตากผ้าเอาไว้เต็มเลย ไปรีบลงรีบลง แกงส้ม แล้วก็มีหมกอย่างเนี่ย เขาเอาหมกมาให้ หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้ ทั้งใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเฝ้าผ้ามื้อนี้ ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ผักลงไปทีหลังเนี่ย มันจะทำให้ผักมันเซ็ตตัว มันไม่เปื่อย ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ผักลงไปทีหลังเนี่ย มันจะทำให้ผักมันเซ็ตตัว มันไม่เปื่อย แกงส้ม แล้วก็มีหมกอย่างเนี่ย เขาเอาหมกมาให้ หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้ แบบนุ่ม ไม่เปื่อย ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ผักลงไปทีหลังเนี่ย มันจะทำให้ผักมันเซ็ตตัว มันไม่เปื่อย อาหาร อาหารตามฤดูกาลหมกหน่อไม้ มา หน้าตาดีๆกินข้าวคำใหญ่ใหญ่ ขอบคุณค่ะ เครื่องบินมา อาหาร อาหารตามฤดูกาลหมกหน่อไม้ กลางคืนยิ่งแซ่บแล้วพี่น้องแกงส้ม มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ กลางคืนยิ่งแซ่บแล้วพี่น้องแกงส้ม มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ ว่าได้แซ่บก็ลืมโตพี่น้อง <laughs> เพราะที่แกงค่ะ แม่สูที่นี้เฮ็ดวิธีจั่งซี้ปรุงน้ำก่อน ปรุงน้ำแกงส้ม ใส่เครื่องปรุงรสทุกอย่างครบ น้ำมะขาม รีบลงรีบลง รีบลงรีบลง ข่อยยาวกะเบิ่งให้ข่อยแหน่ ข่อยกะเบิ่งให้หมู่เจ้าคือกันนั่นล่ะ ข่อยก็เบิ่งจนจบ ข่อยก็อยากเห็นโฆษณาหมู่เจ้าเนาะ มันงามต่อโฆษณาเนาะ ข่อยชิมห่อหมกก่อน ชิมห่อหมกหน่อไม้ เพิ่นใส่หมูตอนใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดเอามาฝาก มีพี่มีน้องก็ดีเนาะ มีหยังเพิ่นก็เอามาสู่กินแบบนุ่ม ไม่เปื่อย ข่อยยาวก็เบิ่งให้ข่อยแหน่ข่อยก็เบิ่งให้หมู่เจ้าคือกันนั่นล่ะ กิน มากิน มามามา ใส่แว่นก่อน เดี๋ยวเพื่อนที่จำหน้าบ่ได้ <laughs> เนาะ มื้อนี้ก็มีทางใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเฝ้าผ้ามื้อนี้ เฮาสิแกงก็ แม่สุที่นี้เฮ็ดวิธีจั่งซี้ปรุงน้ำก่อน ปรุงน้ำแกงส้ม ใส่เครื่องปรุงรสทุกอย่างครบ น้ำมะขาม ยอดผักขม ผักขมอวบๆเลยจ้ะ เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำซุมื้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ผักลงไปทีหลังเนี่ย มันจะทำให้ผักมันเซ็ตตัว มันไม่เปื่อย เดี๋ยวชิมห่อหมกก่อน ชิมห่อหมกหน่อไม้ เพิ่นใส่หมูตอนใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดเอามาฝาก เดี๋ยวชิมห่อหมกก่อน ชิมห่อหมกหน่อไม้ เพิ่นใส่หมูตอนใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดเอามาฝาก ข้าวราดแกง แกงราดข้าว แกงส้ม ปลากระป๋องผักขมจ้า แซ่บๆมา จัดไปเลยจ้า หน้าตาดีๆ กินข้าวคำใหญ่ใหญ่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เครื่องบินมา รีบลง รีบลง <laughs> ข่อยยาวก็เบิ่งให้ข่อยแหน่ข่อยก็เบิ่งให้หมู่เจ้าคือกันนั่นล่ะ แบบนุ่ม ไม่เปื่อย สุกมันก็สุก เดี๋ยวชิมห่อหมกก่อน ชิมห่อหมกหน่อไม้ ก็ใส่หมูตอนใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดเอามาฝาก ข้าวราดแกงแกงราดข้าวแกงส้ม ปลากระป๋องผักขมจ้า แซ่บๆมา จัดไปเลยจ้า มีพี่มีน้องก็ดีเนาะ มีหยังเพิ่นก็เอามาสู่กิน มีพี่มีน้องก็ดีเนาะ มีหยังเพิ่นก็เอามาสู่กินเพิ่นสิแกงค่ะ แม่สูที่นี้เฮ็ดวิธีจั่งซี้ปรุงน้ำก่อนปรุงน้ำแกงส้ม ใส่เครื่องปรุงรสทุกอย่างครบน้ำมะขามมาแซ่บแซ่บละมื้อนี้ แซ่บซุมื้อล่ะข้อยเป็นคนกินแซ่บกินบ่ยาก เดี๋ยวชิมห่อหมกก่อน ชิมห่อหมกหน่อไม้ ก็ใส่หมูตอนใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดเอามาฝาก ทางใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเฝ้าผ้ามื้อนี้ ทางใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเฝ้าผ้ามื้อนี้ ข่อยยาวก็เบิ่งให้ข่อยแหน่ข่อยก็เบิ่งให้หมู่เจ้าคือกันนั่นล่ะ มากินข้าวกันจ้ะทุกคน ใครยังไม่ ขอบอกว่าเด็ดจริงๆนะ ผักขมเอามาทำแกงส้มผมใส่ลงไปเลย พอเราใส่ผักลงไปทีหลังเนี่ยมันจะทำให้ผักมันเซ็ตตัวมันไม่เปื่อย ผักขมมันนุ่มมันเปื่อยง่ายจ้ะ เวลากินมากินมามามา ใส่แว่นก่อน เดี๋ยวเพื่อนที่จำหน้าบ่ได้ <laughs> เนาะ มื้อนี้ก็มี รีบลงรีบลง <laughs> แบบนุ่ม ไม่เปื่อย เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อเพื่อนๆ เบิ่งข่อยแหน่ล่ะคลิป ข่อยชิมห่อหมกก่อน ชิมห่อหมกหน่อไม้ เพิ่นใส่หมูตอนใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดเอามาฝาก หน้าตาดีๆกินข้าวคำใหญ่ใหญ่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เครื่องบินมาข่อยยาวก็เบิ่งให้ข่อยแหน่ข่อยก็เบิ่งให้หมู่เจ้าคือกันนั่นล่ะ แบบนุ่ม ไม่เปื่อย ทางใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเฝ้าผ้ามื้อนี้ ทางใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเฝ้าผ้ามื้อนี้